ตอนนี้แกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยอยู่ในภาวะที่หลายคนครหาหลายคนแซวว่ามันเป็นทางสองแพร่ง
อืม
นะครับเป็นพรรคการเมืองที่ต้องไปสองทางนิยามเหล่านี้ถูกพูดถึงเพราะว่าคอการเมืองบางกลุ่มเขาเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยยังต้องใช้บริการเสียงโหวตของก้าวไกลในขณะเดียวกันยังต้องการเสียงจากพรรคการเมืองต่างขั้วเข้ามาร่วมรัฐบาลด้วย
แหมถ้าเกิดว่าดูปฏิกิริยาจากพรรคต่างขั้วที่คุณพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าการใช้บริการจากก้าวไกลน่าจะไม่สำคัญแล้วแหละตอนนี้นะครับเมื่อสักครู่พี่ประจักษ์พูดถึงคุณไผ่ลิกนะ
ครับ อืม ครับ
เมื่อวานนี้คุณไผ่ลิกซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญในพลังประชารัฐนะครับเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วยและที่สำคัญเป็นคนใกล้ชิดของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับแน่นอนร้อยเอกธรรมนัสก็ในพลังประชารัฐก็ถือว่าเป็นลูกรักของบิ๊กป้อมเหมือนกันเมื่อวานนี้คุณไผ่ลิกบอกว่า
ครับ
เดี๋ยวสี่สิบเสียงของพลังประชารัฐเนี่ยจะโหวตไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็โหวตให้กับแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับหลายๆคนแม่
อืม
ตั้งข้อสังเกตกันมานานเหลือเกินสำหรับพลังประชารัฐนะครับก่อนหน้านี้อาจจะ ไม่ได้มีท่าทีที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการโหวตหลายๆคนก็จับตามองว่าเอ๊ะพลังประชารัฐจะยังไงสุดท้ายคุณไผ่ลิกโป้งออกมาทุกคนแบบว่า
ครับ
ละครการเมืองไทยตอนนี้กำลังจะรูดม่านปิดฉากแล้วหรือเปล่า
ครับคุณไผ่ลิกบอกไปกันหมด
อ่า
สี่สิบเสียง
ครับ
ไม่ใช่สามสิบเก้าด้วยนะแล้วเหลือบิ๊กป้อมไว้คนเดียวไม่ใช่
อ่า
บิ๊กป้อมไปด้วยถ้าบิ๊กป้อมไม่ไฟเขียวให้ออกมาสื่อสาร
<laughs> ครับ
โดนเรียกเข้าห้องเย็นนะ
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยมองว่าโอเคมันมีความเป็นไปได้สูงยิ่งแล้ว
อืม
ที่พรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับพรรคการเมืองต่างขั้วหรืออย่างน้อยๆเคยอยู่กันคนละข้างคนละฝั่งอุดมการณ์ในการบริหารประเทศ
อืม
คำเหล่านี้หลังจากที่มีคำครหามานานซุ้มเสียงที่ว่านี้มันก็ยิ่งปรากฏภาพให้เห็นว่ามันจะเป็นจริงเพราะแกนนำการเมืองออกมาครับอย่างเช่นกลุ่มของคุณสมศักดิ์สมศักดิ์เทพสุทิน สามมิตรครับแกนนำกลุ่มสามมิตรคุณสมศักดิ์ตอนนี้ เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย
ครับ
เขายอมรับว่าเขาชวนให้เพื่อนร่วมก๊วนที่อยู่ต่างพรรคมาเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกันจริงๆแต่ว่ามันเป็นการทาบทามในนามส่วนตัว
อืม
เรื่องพลังในการต่อรองของกลุ่มสามมิตรไม่ธรรมดานะครับนี่คือกุญแจสำคัญในการตั้งรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
ถ้าเราย้อนกันสักนิดคำถามที่ตามมาคือเอ๊ะกลุ่มสามมิตรไม่ใช่แตกกันไปแล้วเหรอ
ครับ
ไม่ใช่นะ
อืม
เขาแค่แยกย้ายกันไป
อืม
นะครับย้อนความเรื่องสามมิตรคือเดิมทีกลุ่มนี้แกนนำคือคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจย้ายออกจากพลังประชารัฐมาอยู่เพื่อไทยมันก็กลับบ้านเดิมนั่นแหละนะครับอีกคนหนึ่งคือคุณอนุชานาคาสาย ย้ายจากพลังประชารัฐไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติซึ่งก็มีคุณธนกรวังบุญคงชนะอดีตโฆษกสามมิตรอยู่ด้วย
ครับ
ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นก่อนหน้าการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนนั้นผมคุยกับอาจารย์ตระกูลมีชัยนักรัฐศาสตร์จากจุฬา อาจารย์ตระกูลเขามองว่านี่มันก็เป็นกลยุทธ์ที่กระจายความเสี่ยง อาจารย์ตั้งชื่อว่าแบ่งไข่ใส่ตะกร้า
อืม
ความหมายคือกระจายความเสี่ยงออกไป
อืม
สมาชิกสามมิตรสสในกวนไปอยู่กับพรรคการเมืองที่มันมีลุ้นจัดตั้งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นขั้วไหนก็ตาม เพิ่มโอกาสที่สมาชิกของสามมิตรจะได้เป็นสมาชิกของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาหน้าไหนก็ตาม อย่าลืมว่าประสบการณ์บนเวทีการเมืองหลายสิบปีของสามมิตรนะครับพวกเขาเป็นรัฐบาลมาตลอดเส้นทางนั้นนะครับ
อืมทีนี้พอแตกกระสานซ่านเซ็นกันไปก่อนหน้านี้คำถามคือแล้วจะกลับมารวมตัวกันยังไงนะครับ
อืม
การทับทามครั้งล่าสุดนี้นะครับคุณสมศักดิ์เทพสุทิน บอกว่าคุยกันเพราะว่ามันมีความคุ้นเคยกันนะครับรู้ว่าสส ก็อยากจะเป็นรัฐบาลด้วยกันทั้งนั้นนะครับอันนี้ในทางการเมืองทุกคนไม่ปฏิเสธนะครับเพียงแต่ว่าในระดับพรรคการเมืองต้นสังกัดเนี่ย
ครับ
ทางเพื่อไทยกับทางรวมไทยสร้างชาติก็อาจจะยังไม่ได้มีการประสานพูดคุยกันอย่างเป็นทางการนะครับก็เลยแนะนำสมาชิกสามมิตรไปว่าค่อยๆขยับตัวเข้าหากันนะครับจะได้สมหวังนะครับมีเสียงของคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับสสบัญชีรายชื่อแกนนำของพรรคเพื่อไทยไปฟังกันหน่อยครับ
อย่างที่ไปเจอคุณธนากรได้พูดคุยมีเรื่องเกี่ยว
โอ้ก็คุยกันบ่อย ว่างๆก็เล่นฟุตบอลด้วยกันเป็นพี่น้องกัน ก็คุยกันบ่อยคุณธนกร คุณอนุชา ก็ก็คุยกันบ่อย
มีคุยเกี่ยวกับเรื่องทิศทางแนวทางการโหวตนายก แบบนี้บ้างไหมฮะ
ไม่ได้แนะนำให้เขาเป็นงูเห่า แนะนำเขาถ้ามาเนี่ยก็ต้องพยายาม สื่อสารกันไป ก็มาเป็นพรรคมาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะ สมศักดิ์ศรีนะของ การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นพรรคการเมืองนะครับ
แสดงว่าตอนนี้ในใจคุณสมศักดิ์มองว่ายังไงก็ต้องมีพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
ไม่ทราบผมผมไปกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้แต่ว่า ผมคิดว่าไม่มีงูเห่าหรอกเรื่องงูเห่าไม่มีก็พูดกันไปเป็นนิยายที่พูดแล้วมันทำให้มีสีสันของการเมืองในแต่ละครั้ง
แต่ชวนมาร่วมรัฐบาลทั้งพรรคเลยใช่ไหมคะ
ไม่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 ผมไม่มีสิทธิ์ไปชวนหมายความว่าผม พูดคุยกับพี่ๆน้องๆในฐานะที่เป็นคนรักใคร่ชอบพอกันเคยอยู่ด้วยกันมาก็ก็อยากจะให้สมหวังนะครับ
แล้วพอจะเป็นไปได้ไหมครับถ้าจะยกมือให้เพราะว่าตอนนี้เพื่อไทยก็ไม่มีก้าวไกลแล้วไม่มีเงื่อนไขเรื่องหนึ่งหนึ่งสองด้วย
วันโหวตเนี่ยยังอีกนาน ยังอีกหลายวันมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ
งูเห่าไม่มีจริง
ครับ
มันเป็นนิยาย แต่ผมเชื่อว่าเอกสิทธิ์มีจริง
ครับ
เอกสิทธิ์สส
เออ
แต่ในมุมคุณสมศักดิ์ก็บอกว่าไอ้การย้ายแบบ พูดพูดให้เข้าใจกันทั่วกันการย้ายแบบงูเห่าคือมาเป็นกลุ่มเป็นก๊วนอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าจะเข้าใจให้ตรงกัน
ครับ
คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกในรัฐธรรมนูญฉบับนี้สสลาออกจากพรรคไม่ได้
อืม อืม
ลาออกคุณก็ออกจากสภาไปเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องใช้วิธีอื่นมันต้องเป็นการเจรจาระหว่างพรรคเท่านั้นนะครับ
อ่า
นี่คือกรณีของคุณสมศักดิ์กับคุณอนุชานาคาสายธนกรในนามกลุ่มสามมิตรของรวมไทยสร้างชาติ
ครับ คือแยกกันไปแต่ละพรรคก็จริงแต่ว่าเขาแยกกันไปโตนะแต่พอถึงเวลาที่จะต้องมีการตัดสินใจในทางการเมืองที่สำคัญแบบนี้นะครับเรื่องที่จะกลับมารวมตัวกัน
ครับ
มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับความสัมพันธ์อันดีแต่ครั้งเก่าก่อนเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับถ้าไปดูปฏิกิริยาของรวมไทยสร้างชาติถ้ามองในมุมของแกนนำนะครับเขาก็ออกมาย้ำว่าถ้าเกิดว่าจะมีการตัดสินใจใดๆเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นไปในนามของพรรคนะครับจะต้องเป็นมติของพรรคแต่ว่าหลายๆคน
อืม อืม ครับ
แกนนำของพรรคหลายๆคนก็ออกมาพูดก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะมันก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของสสที่จะยกมือโหวตให้เหมือนกันนะครับ
ครับ